อวัยวะเพศจะมีการพัฒนาเมื่อถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าเส้นสองสลึงขาดจะมีผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้างครับ
ผู้หญิงจะรักเราจริงนั้นก็ต่อเมื่อเคยมีเพศสัมพันธ์กับเราแล้วจริงหรือไม่ครับ
คือเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดนะครับ จะมีอาการอย่างไรครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยดูหนังเลยเหรอ
เคยครับ
แล้วในหนังนั้นก็ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดไหม
มันร้องอะครับ มันร้องดัง
ร้องนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเห็นหน้าผมคงทราบแล้วนะครับว่าเป็นช่วงเวลาไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ครับเราก็คงมีคำถามดีๆครับของน้องๆวัยรุ่นนะครับซึ่ง คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเช่นกันครับวันนี้เราโชคดีครับเรามาอยู่ที่โรงเรียนทวีธาภิเศกซึ่งท่านก็ต้องทราบครับว่าเป็นโรงเรียนชายล้วนครับเพราะฉะนั้นวันนี้คำถามครับเป็นคำถามของหนุ่มวัยรุ่นห้าวๆครับดูสิครับว่าเขามีอะไรจะถามใครจะถามคนแรกครับ เชิญครับรูปหล่อใช่ครับ
อวัยวะเพศจะมีการพัฒนาเมื่อถึงอายุเท่าไหร่ครับ
หมายความว่ามันจะเริ่มพัฒนาเมื่อไหร่แล้วมันจะหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ได้ยังไงครับโอเคครับเป็นคำถามทางวิชาการแหมเริ่มต้นก็วิชาการเลยนะครับแต่ว่าถามตรงประเด็นเลยครับคุณผู้ชมน้องๆผู้ชายเนี่ยในสมองเมื่อเริ่มเข้าวัยรุ่นจะคิดอยู่อย่างเดียวครับอวัยวะเพศเราเมื่อไหร่มันจะเบิ่มเทิม นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มพัฒนาเมื่อไหร่เราจะเริ่มสังเกตว่าเมื่อเราเริ่มมีการสร้างฮอร์โมนเพศชายปกติก็ประมาณอายุประมาณสักสิบสองปีก็เริ่มแล้วล่ะแต่เดี๋ยวนี้นี่อาจจะเป็นหนุ่มเร็วขึ้นเพราะว่าไปกินอาหารจำพวกที่เรียกนะฟาสต์ฟู้ดซึ่งอาจจะผสมฮอร์โมนเร็วขึ้นนะครับ อาการเริ่มต้นก็คือถ้าเกิดว่าเริ่มเสียงห้าวๆก็แปลว่าเริ่มแตกหนุ่มแล้วและอวัยวะซึ่งปกติมันก็มักจะเงียบๆมันก็จะยืดขยายขึ้นในตอนเช้า เพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยเวลาเรามองเราจะเริ่มเห็นว่าเมื่อเริ่มเข้าวัยรุ่นเนี่ยอวัยวะมันจะยืดตัวหรือตื่นตัวขึ้นยกเว้นว่าช่วงนั้นเราสุขภาพไม่ดีแล้วมันก็จะโตตามตัวไปเรื่อยๆนะครับที่มันโตตามตัวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะโตถึงอายุเท่าไหร่ โดยปกติแล้วผู้ชายเนี่ยนะครับจะสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงนี้ตั้งแต่สิบสองไปสูงเร็วๆประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นอวัยวะก็พัฒนามากๆกับตอนช่วงนั้นนะครับพัฒนามากๆช่วงนั้นก็ต้องจำไว้ว่าถ้าวันไหนเช้าๆเขาไม่ค่อยตื่นขึ้นมานะบ่ายๆตอนกลับบ้านไปอาบน้ำก็นวดๆให้มันตื่นขึ้นมาด้วยนะครับนะผมสอนน้องๆให้นวดให้ตื่นขึ้นมานะไม่ได้ให้ทำอย่างอื่นนะตื่นขึ้นมาแล้วก็ให้มันนอนต่อแล้วก็กลับไปนอนนะครับอ่ะคนต่อไปครับ เชิญครับ
อยากทราบว่าถ้าเส้นสองสลึงขาดจะมีผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้างครับ
เส้นสองสลึง
ครับ
มันไม่แพงกว่านั้นเลยนะ โอเคครับขอบคุณครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับน้องๆวัยรุ่นอายุเท่านี้เขาก็รู้แล้วครับว่าเส้นเส้นดังกล่าวในมีชื่อทางการแพทย์ว่านะครับฟรีโนรุมนะครับมันเป็นเส้นซึ่งเกิดเนื่องจากว่าในระหว่างการพัฒนาในท้องที่เป็นอวัยวะเพศชายเนี่ยมันต้องสองข้างมาประกบกันนะครับปกติมันจะเป็นท่อสองข้างแล้วประกบกันตรงกลางมันต้องมีรอยเชื่อมเหมือนกับเวลาเรามีโมของพวกพลาสติกอะไรทั้งหลายนึกออกไหมครับเส้นดังกล่าวนั้นมันก็อยู่เราไปเรื่อยๆนะครับมันจะขาดเมื่อไหร่บางคนจนวันตายก็ไม่ขาดนะไม่เหมือนผู้หญิงว่าเยื่อพรหมจารีไม่ต้องขาดตอนเสียความบริสุทธิ์ครั้งแรกผู้ชายบางครั้งบางครามีเพศสัมพันธ์แล้วก็อาจจะไม่ขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเส้นนั้นมันก็จะอยู่กับเราตลอดไป โอเคครับคนต่อไปครับเชิญครับ
เคยมีคนบอกผมมานะครับว่าผู้หญิงจะรักเราจริงนั้นก็ต่อเมื่อเคยมีเพศสัมพันธ์กับเราแล้วจริงหรือไม่ครับ
ใครบอกเพื่อนถาม
เปล่าครับอาจารย์เขาเคยบอกมาครับ
โอเค
อาจารย์
โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> ไอ้ที่ผมถามเพราะผมว่าอยากจะอยากจะถามน้องๆว่ามีประสบการณ์โดยตรงไหม นะครับ เราต้องมานั่งมองงี้ครับว่าความรักกับกามารมณ์ถูกไหมครับเซ็กซ์นี่ก็คือกามารมณ์ใช่ไหมน้องๆถูกไหมครับ มีคนบอกว่าหนุ่มสาวนั้นน่ะมันเชื่อมสัมพันธไมตรีด้วยกามารมณ์ เพราะว่าหนุ่มสาวบางครั้งบางครายังไม่รู้เลยว่าความรักคืออะไรนะครับถ้าเราไปถามท่านผู้รู้ท่านจะบอกว่าคุณจะรู้ว่าคุณรักกันจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นรักแท้เลยเนี่ยต้องอยู่กันยาวนานมากไอ้เจอกันวันสองวันเนี่ยบอกไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้เจอหน้าเขาบอกใช่แน่เลยใช่ไหม ปิ๊งหน้าเหมือนกันใช่แน่นะเจอกันหนึ่งเดือนก็บอกว่าใช่เลย ทีนี้พอบอกใช่เลยจะรู้ได้ยังไงว่ารักไม่รักก็ต้องพิสูจน์รักใช่ไหม พิสูจน์รักก็ทำยังไงก็ต้องไปอย่างที่น้องเขาถามไปมีเซ็กกันก่อนจะได้รู้ว่ารักกันจริง ถูกไหมครับถ้าไม่มีเซ็กเดี๋ยวไม่รักกันจริงใช่ไหม แต่อย่าถ่ายวิดีโอไว้นะเดี๋ยวคนเขาส่งต่อนะฮะนะคำตอบต่อมาก็คือทำไมเป็นแบบนั้นก็เพราะหนุ่มๆสาวๆเนี่ยด้วยฮอร์โมนความเป็นชายฮอร์โมนความเป็นหญิงเนี่ยมันอยากใกล้ชิดมันอยากสัมผัสยิ่งเรามีไอ้ไอ้ วี ซี ดี มีหนังสือมีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งยั่วยุให้เราอยากจะรู้อยากจะลองเราก็เลยโดนเขาหลอกไปเหมือนกันว่าเออมีเซ็กส์แล้วจะได้รักกันมากขึ้นซึ่งแท้ที่จริงน้องเคยเห็นไหมครับไม่ว่าดาราหรืออะไรต่างๆที่เขามีเซ็กกันแล้วเขาเลิกกันไหม เลิกกันแปลว่าเขายังรักกันไหมก็แปลว่ารักเกิดขึ้นได้ก็เลิกกันได้จริงไหมครับและรักที่เกิดขึ้นได้แล้วเลิกกันได้นั้นเซ็กส์ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเพียงแต่หลายต่อหลายคนบอกว่า คนที่มีเซ็กส์อย่างมีความสุขนั้นมันก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นเกิดสัมพันธ์ไมตรีที่ดีเวลาเกิดเรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็กถูกไหมครับเกิดเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ได้ไม่ใช่เซ็กส์แบบที่หนุ่มสาวคิดนะมันเป็นเซ็กส์อีกอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือการมีเซ็กกันไม่ได้เพิ่มให้รักกันมากขึ้นคนจะรักมากขึ้นหรือน้อยลงมันอยู่ที่ใจอยู่ที่เข้าใจกันไว้ใจกันช่วยเหลือกันนับถือกันและให้อภัยกันมากกว่านะ อะแต่ถ้าเกิดว่าจะมีเซ็กส์ในวัยหนุ่มสาวอย่าลืมมีเซ็กส์ที่ปลอดภัยก็แล้วกันครับจะได้ไม่ต้องมานั่งบอกว่ารู้อย่างนี้นะครับอยู่เฉยๆดีกว่าโอเคไหมครับ คนต่อไปครับ เชิญครับ
คือเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดนะครับจะมีอาการอย่างไรครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยดูหนังเลยเหรอ
เคยครับ
แล้วในหนังนั้นก็ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดไหม
มันร้องอะครับมันร้องดัง
ร้องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมีอย่างอื่นบ้างไหม
ก็มันร้องดังอย่างเดียวครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เห็นไหมครับคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมทางบ้าน หนังวิดีโอเรื่องอะไรต่างๆทำให้น้องเราเนี่ยนะครับเกิดความเข้าใจผิดหมดทั้งผู้ชายและผู้หญิงว่าเวลาถึงแบบนั้นเนี่ยผู้หญิงจะต้องร้องเสียงดังจริงไหมครับนะครับเคยมีครั้งหนึ่งเขาเล่าขำขันครับก็ว่าตรงชายแดนไทยเนี่ยที่ต่อกับประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับจะเอ่ยชื่อประเทศเขาเดี๋ยวเขาฟ้องเรานะครับเขาก็มีการให้บริการเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแล้วเขาติดป้าย ว่าถ้าเกิดแบบเงียบเนี่ยครั้งละร้อยบาทถ้าแบบส่งเสียงดังครั้งละสี่ร้อย ถามว่าทำไมล่ะเขาบอกผู้ชายชอบให้ผู้หญิงร้องดังๆจะได้คิดว่าข้าเก่งทำให้เธอร้องได้ นั้นในชีวิตจริงเนี่ยเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเนี่ยบางคนเขาก็เงียบๆบางคนเขาก็ตาปลอยๆบางคนเขาก็ใจสั่นๆบางคนเขารู้สึกวิวๆแต่ที่ร้องดังๆแบบในหนังอ่ะมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองตามหนังมากนะเราเห็นไหมหนังละครเนี่ยเขาสร้างแบบในเวอร์ไหม เวอร์ครับเพราะฉะนั้นชีวิตจริงคงไม่ต้องเวอร์ตอนนั้นแต่ที่แน่ที่สุดก็คือ ถ้าเกิดว่าน้องคิดว่าตัวน้องจะร้องดังและคิดว่าคู่ของน้องจะร้องดังเวลาสร้างบ้านก็สร้างห้องเก็บเสียงหน่อยจะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขานะครับอ้าวคนต่อไปครับ เชิญครับ
ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์นะครับควรจะบอกพ่อแม่ให้ทราบหรือไม่ครับ
ควรไหมครับในความเห็น
ก็ความคิดเห็นน่าจะควรนะครับ
น่าจะควรนะครับแล้วถ้าบอกแล้วพ่อแม่จะตอบว่าอย่างไร
พ่อแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ <laughs> น่ารักมากเห็นไหมครับน้องๆกันเลยครับอย่างน้อยเขาก็คิดเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์ควรจะบอกพ่อแม่อย่างนี้ครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่กลัวเหมือนกันเวลาที่เรารักกันเราจะไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเพราะเรากลัวว่าหนึ่งเนี่ยบางครั้งเราติดอกติดใจเกิดหลงไปเลยโดยไม่เรียนหนังสือเราก็จะแย่จริงไหมครับนะครับที่จริงแล้วเรายังไม่ต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรอกอย่าเพิ่งไปมีเลยเรียนหนังสือไปก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวถึงเวลาที่เราเรียนจบแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วแหมเวลาสั้นจริงๆครับคุณผู้ชมเราคงต้องรอสัปดาห์หน้าที่จะมาพบกับคำถามดีๆของน้องๆอีกครับวันนี้ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ก็คงต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ